แล้วก็ ในการนี้ก็คงจะเล่าความเป็นมานิดนึงแต่อาจ จะยังไม่ครอบคลุมนะครับก็จะมีหลายๆท่านมาช่วยเติมเต็มนะครับผมสำหรับ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสของเราเนี่ยนะครับ ชุมชนในเขตเทศบาลของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด9ชุมชนโทษครับ35ชุมชน นะครับใน35ชุมชนนี้ก็มีชุมชน ที่มีไทยพุทธอยู่เยอะเพียง9ชุมชนจาก35นะครับก็มีอยู่9ชุมชนเราก็เลย จับมือกันร่วมกันมา ประธานทั้ง9ชุมชนเนี่ยคือประธานชุดที่แล้วนะครับชุดที่แล้วก็คือชุดนี้แหละ <laughs> นะครับชุดที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่าเรามี ชุมชนไทยพุทธอยู่เพียง9ชุมชนเนี่ยเราก็น่าที่จะ ร่วมมือกัน ในการทำงานของชุมชนเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องชาวชุมชน ทุกๆท่านนะครับทั้ง9ชุมชน เมื่อจับมือกันแล้วเราก็ ประชุมพูดคุยกัน ก็หาชื่อว่าเราควรจะใช้ชื่ออะไรนะครับ ก็เลยสรุปกันที่ชื่อว่าชุมชน9ชุมชนคนอาสานะครับคือเราก็จะอาสาในการที่จะร่วมมือกันทั้ง9ชุมชนนะครับในการที่จะ ช่วยพัฒนา ชุมชนทั้ง9ชุมชนของเรา
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
พี่โรจน์นี่เป็นกันเองกับชาวบ้านมากเลยพี่โรจน์ คุยเลยคุยเลยเดี๋ยว
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือน12วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักไทยปองดองเอาไทยทั้ง
ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ เพราะว่า พวกเราตั้งใจนะครับที่จะให้พวกเรามา ได้พบปะพูดคุยกันยามเช้าเดือนละ1 ครั้ง มีปัญหาอะไรต่างๆนะก็สามารถที่ว่าจะคุยแล้วก็นำเสนอ กับในที่ประชุมนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีปัญหาความต้องการอะไร พวกเราชาวเก้าชุมชนประสงค์เป็นนิด พวกเราจะต้องการที่จะให้พวกชาวชุมชนเนี่ย สมมุติวันนี้ชุมชนละไม้อุทิศเป็นเจ้าภาพควรจะ เรียกชาวชุมชนละไม้อุทิศมาร่วมรับประทานอาหาร ครับ วันนี้ก็รู้สึกว่า มีแต่กรรมการ9ชุมชน10คนก็จะได้90คนนะครับ
อ๋อ
อย่างน้อยอย่างต่ำมันก็ดูคึกคัก
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือน12วัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใคร่ปองดองเอาไทยทั้งพ้องพี่น้อง